ไปแท้เวีย
คุณไม่เอาประมาณเอก
ฮะ
ประมาณเอก
ไหนอะ อยู่ใส
ตรงเสาเนี่ยเสาไปตรงเนี้ยโอ้ยอุตส่าห์คาสายกับเรียวไม่สายอยู่
ไหนว่าฟาร์มัสเอ็กอะ
นี่ไงเสาเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อเขาแคมป์กันตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไหนวะ
ตรงเสาเนี่ยมีประมาณเอ็ก
ลุงโหดจังขอเล่นด้วยครับ ไหนไม่เห็นมันมีเรื่องแสงเลยอ๋อมีแล้วมีแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้มันอยู่ในหญ้าเลย
เยอะมาก
ฟาร์มัสของแต่งมันดียังไงอะ
เจาะกล่องไงลุง
เจาะเกาะใช่ป่ะ
เกาะแตกอะ
เกาะแตกเลยใช่ป่ะ
เม็ดเจาะเกาะแตก
ป้ายโฆษณา
ผม
อ๋อ
เอาแค่โตะไปได้
ยิงเรียกคนด้วยนะประเด็น
เดี๋ยวจบปุ๊บลุงเปิดเลขห้องนะครับจบปุ๊บลุงเปิดเลขห้องนะครับผมนะ
เฮ้ยเหี้ยเจอจริงเจอจริง
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
ข้างหลัง คนป้อมเหรอหนูไม่มีอะไรแล้วตอนนี้หนูไปก่อนไม่ได้
ไปไหนอะ
อายา
เฮ้ยเดี๋ยวมีตัวเข้าวง
โอ้วงแรง
โอ้ย เนี่ย
จบเที่ยงเลย
วงแรงหายเลย
อุ้ยข้างหน้ามีตัว
โอ้วงเจ็บแล้วว่ะ
ไม่ไหวว่ะ
วงเจ็บแล้ววงเจ็บแล้ว
เยอะมากเลยอ่ะ
เอาปืนนี้ก่อนเอาปืนนี้ไม่
เฮ้ยจะดาวจะดาวจะดาวหลังเข้าหลังเข้า
ใครจะดาวมันหรือเรา
เนี่ยมาแล้ว ข้างหน้ามีสองตัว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  ไอวอลฟ้าตัวนึงด้วย
ล้ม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 หนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ดาวมากเลย หลังเวีย
ผมมันเจาะเกาะดีจังวะเออมันเจาะเกาะแตกเลยอ่ะ
ดาวแล้ว เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เฮ้ย
ใครไม่มีมากับลุงนะ
ไม่ต้องที่หลังก่อนแล้วกัน
มีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวนึงข้างล่าง
ตรงไหนวะเบียร์ตรงไหนวะ
ไออะไรวะไอตรงที่มันเป็นเนินอ่ะเนินเขาตรงหิน
เอาตอมไม่มาล่ะสู้สู้สู้ฟูฟูเอาตอมไม่มาล่ะ
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนอยู่
เอาตอมทำอะไร <laughs> หิวของเหรอ
เปลี่ยน
ฮะ
เนี่ยเล่น ไง
ตัวเดียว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 เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก เออไอหานี่ไม่มีของด้วยสงสารมันว่ะ
สงสาร ไม่มีตัว
ล้มแล้ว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 ลบแล้ว
เปล่า สองเหรียญน่ะมีใครเอาปะ
สามคน
มีเต็นท์มีเต็นท์มีตัวหนึ่ง
เส้นไหน
ไหน
เส้นไหน
เต็นท์ล่าง
ไอ้เต้นไหน
เส้นไหนเส้นล่าง
บอกเลย
ใครเอาเปล่า
ไปได้
เดี๋ยวรอ
มีสี่ มาเอาเลยลุงจะตกใจ
เอาตรงไหนอ่ะ
เนี่ยมาเอาข้างหน้า
เฮ้ยข้างหลังมีคนข้างหลังมีคน
เอากัน ยัดโอ้โหข้างหลังหนูก็มีลุง
ข้างหลังสองข้างบนสอง
โหสามตัว
เอาแค่วิหารดิ
สามตัวกำลังเข้าวงอ่ะ
ระวังระวังระวัง
ยิงโดนจริง ฉันจะทำ
เพื่อนเขายิงกันลุงหิวของอยู่เลยลุงยังหิวของอยู่เลย
มีอีกตัวนี้มี
เอ้า กดไอวอลไม่ติด
เอาไม่ล้มได้ไงอ่ะ
มีสามสี่ตัวเลยเต็มเลยอ่ะข้างบนน่ะเก็บเหรียญไปแล้วอ่ะ
เยอะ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 เล่นด้วยได้ไหมครับเล่นได้ครับเล่นได้
เก็บเหรียญ
แต่ต้องเข้าเลขห้องให้ทันนะหนูๆรอก่อนรอก่อน
ดักวงเลยดักวงเลยดักวงเลยดักวงเฮ้ยเรา
โอ้โห42เหรียญอุตส่าห์ทิ้งไว้
เฮ้ยต้องลุงเยอะต้องลุงเยอะต้องลุงเยอะ
ไม่รู้
ลุงเยอะต้องลุงเยอะ
ลุงเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากตรงเนี้ย
ลุงเจ็บมากลุงเจ็บมาก
ไอเดียก็เก็บ
โคตรเจ็บ แม่งเจ็บใช่ไหม ฆ่าไปต้อง9 คิวผมมองตา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เพื่อนค้านักฆ่าขับ
เหลือลุงคนเดียวเลย
ไม่มันมีมันตีเสร็จอะ
โอ้ผมฝากมันโอ้ยตัวนี้มันเรา
โอ้ยตีเต็ม
สามหกตัว
ไปลุง
เอาดิเอาดิจังหวะนี้ออกขวา
ลุงเปิดดิ
ตัดไอ้บอก
ลุงได้เปรียบลุงได้เปรียบ ไปลุงเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวเดียว
มันอยู่
ตรงไหนวะอีกตัวเดียวตรงไหนวะ
ยาอยู่มัน
หลัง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 
ยาย
เอาเรียบร้อย
ไม่ได้เนี่ย
หลบหลังหลบหลบหลังที่หนึ่งเว้ย
ราชาลุงโอ๊ตสวัสดีครับลุงครับจะเล่น ไม่ค่อยเก่งแต่เป็นคน น่าติดตาม <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาว่ะลูโอแบกขึ้นหนึ่งดาวว่ะโคตรสุด
เป็นไงล่ะสุดยอดปะล่ะโถ่เอ้ย